สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแต่งกันเลยทาแป้ง <laughs> มีกากเพชรด้วยนะ ทาลงไป อุ๊ยน่ารัก ไม่ต้องแต่งหน้าเลยแต่เอาไม่ได้ไม่ได้
นกแม่มึงหยังขี่หัวหนูบ่ดีว่ะ
น่าใส่เลย มันจะได้เนี่ย โอเค ได้ยังเนี่ย
พูดดังๆไม่พูดดังไม่ได้ยิน
อะไรสิ ผมเข้ามันอยู่ในนี้ ต่อไปเราก็มาทาตากันนะคะเพื่อนๆจะให้หนูทาสีอะไรดี สีส้มไหม หรือสีน้ำตาลดี สีขาวกับสีดำดีกว่า จะได้แบบสวยๆ เป็นนางแบบ ไม่รู้ อุ้ยสวยอ่ะ สวยอยู่นะ โอ้ แค่ใส่ของลงไปไม่เชิงแค่ ก็ใส่สีขาวนิดหน่อยพอนะ ตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเราก็ทาสีขาวนิดหน่อยพอ อันนี้เรียกว่าอะไร ไม่ใช่ แล้วเราก็จะใช้ อันนี้นะคะทาตา นี่ สีส้มนะคะโอ้ย ตัวเบาๆหน่อย ก็ทาเลยเนาะ โอ้ ว้าวว้าว สวยขึ้น จะสวยขึ้นไหมนะ ก็ต้องสวยขึ้นแหละ จะสวยแล้ว
ตั้ง20
โอ้ จะว่า
ได้ไหนวะ
ได้แล้วนะ
มีดิ อุ้ยบกเบิ้งโอ้โหนกปลายเลยดิ
ทาเข้าไปทาเข้าไป ทาไปอีก แล้วก็ทาเข้าไปอีกตรงนี้นะ ตรงนี้ตาเสร็จแล้ว เปลี่ยนข้างหมด แต่เราก็จะใช้ค่ะเป็นสีส้มนะ ตลกมากเลยอ่ะตา
ไหม ทั้งสองเลย นี่นะ
จะต่าง
โม
ไม่คิด
ถ้าถึงเที่ยงไม่เร่งเลย
กาเพชรรักจอย
ไม่เลยปากเสีย2 อาทิตย์ทั้งมือ
เออไม่แข็งแรงอยู่
แล้วเราก็จะได้ไปหาน้องแล้วอีกวันหนึ่ง คลิปปัดแก้ม <coughs> โอ้ ทำตาน้อง
บลองขี้อ่อมๆอยู่
โอ้ได้อยู่นะ
นี่เด้งแล้ว ใช่ไหม
ใช่ เด่นเขาสั่งดื้อ
น่าจะเป่าขมอมให้
เฮ้ย
เออได้งานได้หลายลูกหลายเออ
ได้วะได้วะ
เดี๋ยวมันจะไปทางนี้
ถ้าสมมติใส่นี่เขา2 อาทิตย์นะจ๊ะลงเงินทุกบาทจ้า
ดีสวย
จ้า
800
800นะจ๊ะย่างหน่อยแบบว่าเครื่อง
เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเขียนคิ้ว
เป็น
แบบไหนดีอ่ะมีสองอัน
เหมือนกันไหมอ่ะ
มีสีเหมือนกัน อันนี้เนาะโอเค อันนี้เก็บ ไม่ทราบว่ามันเปิดยังไงคะ อันนี้ แค่นี้หรอ ได้ เขียนคิ้วไม่เข้ากัน ออกอยู่นะ <laughs> เป็นตัวตลกปะเนี่ย
ทาปาก
ทีนี้
ทาลิปมันก่อนทาลิปมัน
ทาปาก ทาลิปมันก่อน ถ้าไม่ทาลิปมันเดี๋ยวปาก โหเป็นงี้แล้วอะ
ยาวออกมายาวเสือจ้ะ
สวยเอ้ยยังไม่ได้ทาตาไป นี่ สีแดงจั๋นเลย สวย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ เฮ้เฮ้เฮ้ ค่ะปิดร้านแล้ว
แล้วเราก็สวัสดีค่ะแล้วหนูก็ลา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย